เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ส่งท้าย เอฟ ซี สำหรับเบรกท้ายในวันนี้นะครับ ให้ เอฟ ซี ชมเหรียญสวยๆนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับและมีความเข้มขลังมากๆนะครับ และเป็นหนึ่งในรายการเหรียญที่หายากลำดับ ห้า นะครับ เพราะผลิตเพียงจำนวน เจ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นสามพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ นั่นคือเหรียญ ห้า บาทนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ห้า ผินพระพักไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจะลึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า มีเหลี่ยมตรงขอบด้านบนของเหรียญนะครับ แต่ตรงขอบนะครับ รอบไม่มีเหลี่ยมแต่นะครับมีฟันเฟืองถี่แล้วก็มีสีน้ำตาลคาดอยู่นะครับ พลิกไปด้านหลังเหรียญเป็นตัวชี้วัดมูลค่านะครับและมูลค่ามูลค่าของเหรียญนั่นก็คือนะครับชี้วัดคุณค่าได้ได้เลยนะครับ รูปนะครับ อุโบสถนะครับพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับเป็นวัดประจำ รัชกาลที่ห้านะครับจะลึกข้อความประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับห้าบาทนะครับ สวยมากๆนะครับและเป็นที่นิยมมากๆและหายากมากลำดับที่ห้าผลิต ตามที่ผมบอกนะครับ เจ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นสามพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจจะเช่าบูชาเหรียญนี้นะครับหรือจะเช่าเหรียญนี้ก็รีบติดต่อมาได้นะครับเนื่องจากเป็นเหรียญที่มีจำกัดนะครับขอบคุณมาก